เหนืออีสานโดนหนัก 65 จังหวัดหลายพื้นที่คืนนี้ จัดเต็มรับมือฝนตกหนัก ลมกระโชกแรง กระจายไปทุกภาค ด้านอุตุประกาศเตือนฉบับที่ 7 พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันอังคารที่ 9 เมษายน แอดมินจะมาแจ้งเตือนในวันนี้ ในด้านของบริเวณพื้นที่ที่จะมีพายุฤดูร้อนเริ่มเข้ามาเป็นวันแรกนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล พื้นที่ไหนจะได้รับฝนบ้าง ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่แอดมินแจ้งเตือนในด้านของความร้อนทุกวัน ในช่วงนี้ก็มีเหตุการณ์อันน่าสลดเกิดขึ้นนะครับ จากความร้อนที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนอยู่ในขณะนี้ ก่อนที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอในด้านของฝนนะครับ ก็เกิดในด้านของโรคฮีทสโตรกหรือลมแดดเกิดขึ้น โดยเมื่อวานนี้ 8 เมษายน 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดอุดรธานี มีอากาศร้อนจัด อุณหภูมิพุ่งทะลุ 43-44 องศา เกิดเหตุฮีทสโตรกฆ่าชีวิตชายวัย 57 ปี ด้านสภ.เมืองอุดรธานี รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตในพื้นที่ บ้านอุดมพัฒนาหมู่ที่ 2 ตำบลหนองขอนกว้าง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พบชายอายุ 57 ปี นอนเสียชีวิตบนเตียงข้างกระท่อม ชาวบ้านไปแหย่ไข่มดแดง มองเห็นและสงสัยใครมานอนห่มผ้าบนเตียงกลางแดด แทบช็อก เดินไปดูตายแล้ว หลังรับทราบทางเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยแจ้งกู้ภัยสว่าง เมธาธรรม และแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ในที่เกิดเหตุพบศพนายสมจิต ปะการัง หรือเล่ อายุ 57 ปี นอนเสียชีวิต ตะแคงอยู่บริเวณบนแคร่ไม้ไผ่ ข้างกระท่อม โดยมีผ้าห่มคลุมร่างเอาไว้ จากการตรวจสอบไม่พบบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย แพทย์ระบุการเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง เสียชีวิตประมาณ 11 นาฬิกา คาดว่าเกิดจากอากาศที่ร้อนจัด ซึ่งอุณหภูมิในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีพุ่งสูงถึง 43-44 องศา ทำให้เกิดฮีทสโตรกเสียชีวิตดังกล่าว ด้านญาติไม่ติดใจการเสียชีวิตในครั้งนี้ มอบศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าว จากมูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของอากาศร้อน ร้อนเดิมร้อนสะสม ก็เห็นไปแล้วจากที่แอดมินแจ้งเตือนตั้งแต่ในทุกวัน และเมื่อคืนในด้านของโมเดลดาวเทียมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เมื่อเวลาประมาณ 4:50 น.เมื่อคืนนี้ เริ่มมีกลุ่มพายุฤดูร้อน เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมในบางส่วนของบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษโดยเฉพาะนะครับบริเวณพื้นที่ที่ติดกับกัมพูชา ก็มีด้านของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อำเภอน้ำยืน น้ำขุ่น นาจลวย เดชอุดม กันทลักษ์ ขุขันธ์ ขุนหาญ กันทรารม รวมถึงเบญจลักษ์ น้ำเกลี้ยงในบางส่วน ก็มีในด้านของฝนตกฟ้าคะนองลงมา ซึ่งบ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ รอบนี้ก็ไม่พลาดอีกแล้วนะครับ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา แต่ไม่หนักมาก ก็พอเปียกพอชุ่ม สาเหตุและปัจจัยของการเข้ามาของพายุฤดูร้อนในชุดนี้ จากในด้านของมวลอากาศเย็น หรือบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงทะเลจีนใต้ ในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ นอกจากในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมทะเลจีนใต้แล้ว ก็ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ตอนบน ตอนกลาง จนถึงตอนล่าง และสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้ฝนเข้ามาบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างได้ก่อนในเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็เนื่องมาจากมีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ หอบเอาความชื้นเข้ามาบริเวณพื้นที่อำเภอรอบนอกของจังหวัดอุบลราชธานี และอำเภอรอบนอกของจังหวัดศรีสะเกษทำให้ด้านของความชื้น มาปะทะกับอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสม จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมอยู่ ดังนั้นเข้ามาปะทะกัน ก็เกิดเป็นพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่ และในคืนนี้ก็จะมีด้านของบริเวณความอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นอีกปัจจัย ที่แผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบน และลงมาที่อีสานตอนกลาง และอีสานทางตอนล่าง จะทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ เกิดเป็นพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอีกรอบนะครับ ในบางพื้นที่ และหลังจากนั้น ในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ในระดับบนจะทำงานแล้วนะครับ จะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศเมียนมา เข้าสู่ตอนบนของภาคเหนือ และบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ และอาจจะมีฟ้าผ่า โดยจะเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคอื่นๆ ผลกระทบจะตามมานะครับ ขอให้ดูแลสุขภาพ ระวังไม่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และในด้านของเกษตรกร ขอให้เตรียมการป้องกัน ระวังอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง และพืชผลทางการเกษตรในช่วงนี้นะครับ ในด้านของการแจ้งเตือนในทุกวัน ก็ไม่เว้นที่จะเกิดเหตุการณ์พายุฤดูร้อนขึ้นนะครับ โดยเมื่อวานนี้ 8 เมษายน 2567 ได้เกิดพายุฤดูร้อน พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง พัดถล่มบริเวณพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ นอกจากมีลูกเห็บตกแล้ว ยังมีด้านของลมกระโชกแรง พัดหอบเอาหลังคาเรือนของชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง หรือสังกะสีออกในบางส่วน บางหลังก็ออกทั้งแถบเลยนะครับ ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงใหม่ รายงาน 16:55 น.เมื่อวานนี้ 8 เมษายน 2567 ก็เกิดพายุฤดูร้อนเช่นกันนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ทำให้มีต้นไม้ล้มทับ ปิดเส้นทางการจราจร และบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย รวมทั้งสิ้น 104 หลังคาเรือน 5 หมู่บ้าน ทั้งนี้เหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ด้านในอำเภอเชียงดาว องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาว สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงใหม่สาขาเชียงดาว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนั้นแล้ว ในด้านของบริเวณพื้นที่จังหวัดพะเยา 8 เมษายนที่ผ่านมา ก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่ม ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หลังคาเรือนของชาวบ้าน ที่เป็นกระเบื้อง ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนและลูกเห็บตกทำให้เกิดความเสียหาย เกิดเป็นรูเว้าแหว่งเกิดขึ้นนะครับ บริเวณพื้นที่หลังคาเรือนของชาวบ้าน ดังในภาพที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว ที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากนั้นแล้ว ในวันนี้ 9 เมษายน 2567 กรมอุตุยังออกมาประกาศแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ ซึ่งในขณะนี้ในด้านของกลุ่มฝน เริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น บริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบน รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนล่าง และมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าถล่มบริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ และหลังจากนั้นจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น บริเวณภาคกลางทางตอนบน ภาคเหนือทางตอนล่าง และมาที่ภาคเหนือทางตอนบน อีสานทางตอนบน จะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากพายุฤดูร้อน จะมีลักษณะของความแปรปรวนของสภาพอากาศ ซึ่งนะครับ ในวันนี้ 9 เมษายน แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 เมษายน 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ส่วนภาคกลาง 9 เมษายน บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก 9 เมษายน บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง 10 เมษายน 2567 ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 เมษายน 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย และชัยภูมิ ภาคกลาง 10 เมษายน 2567 บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร นครปฐม สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก 10 เมษายน 2567 บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง จากนั้น 11 เมษายน 2567 จะเน้นเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และตาก ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด ส่วนการพยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าในคืนนี้ 9-10 เมษายน 2567 ภาคเหนือ จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศา และสูงสุด 39-43 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ลูกเห็บตกบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม หนองคาย บึงกาฬ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-29 องศา และสูงสุด 36-39 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 38-42 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ พายุฤดูร้อนร้อยละ 30 ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี และระยอง อุณหภูมิต่ำสุด 27-29 องศา และสูงสุด 34-40 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพปริมณฑล จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน พายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศา และสูงสุด 35-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศา และสูงสุด 34-39 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลมใต้ลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละ 10 ส่วนมากพังงาและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาและสูงสุด 35-39 องศาจากลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ